ฮึม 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 ฮึมอะไรวะเนี่ย โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะอยู่กับผม Film TP Racing นะฮะก็วันนี้ครับเราจะมาทำชุดสีอืมนะฮะเป็นชุดสีชุดล่างมันเหลืออยู่หนึ่งตัวที่เรายังไม่ได้ทำเพราะว่ามันไม่มีสีเออนะฮะไปหาดูร้านในระยองอ่ะในเมืองเนี่ยไม่มีเลยนะฮะสีเบอร์เนี้ยนะครับเพราะผมจะใช้เป็นม่วงน้ำเงินเมดนะฮะเดี๋ยวผมเห็นแวบๆอยู่แถวร้านแถวบ้านนะฮะเดี๋ยวจะไปหาดูก่อนว่ามันจะมีไหมอะไรอย่างนี้นะฮะถ้ามีก็จัดเลยแต่ถ้าไม่มีก็
Okay.
คลิปนี้ก็คงจะมายังไม่ได้ลงนะฮะก็ต้องภาวนาลุ้นกันนะแต่เห็นแวบๆอ่ะเหมือนจะมีอยู่นะก็อยากจะทำนะฮะประมาณนี้นะเพื่อจะให้มันแบบเต็มๆไปเลยนะทุกคนงบมาอะไรก็ทำได้เออนะฮะถ้าไม่มีงบนี่แบบหงอยอ่ะเออ อะไร <laughs> ประมาณนี้นะฮะก็เดี๋ยวเราจะไปทำกันนะเดี๋ยวผมจะไปดูสีก่อนอ่าถ้ามีสีเราก็จะไปบ้านออฟเพื่อจะไปเอางานเพราะว่างานอยู่บ้านออฟนะฮะแต่ถ้าไม่มีก็ไม่ไปเอาแล้วก็คลิปนี้ก็คงจะไม่ได้ลง อืม <laughs> เกินนะฮะอ่ะเดี๋ยวจะเป็นยังไงทุกคนเดี๋ยวเราจะไปรอดูกันนะทุกคนเดี๋ยวผมจะไปซื้อสีก่อนถ้ามีสีก็จะไปเอางานถ้าไม่มีก็คงต้องกลับบ้านอะไรประมาณนี้นะฮะเราจะกลับมาต่อกันนะฮะโอเคไป
Two thousand years later.
เราก็กลับมาต่อกันนะฮะเมื่อกี้ผมได้ทำการไปดูสีแล้วปรากฏว่ามี ปรบมือปรบมือ เออนะฮะมีนะทุกคนก็ไม่รู้ว่าตรงตามที่ต้องการหรือเปล่านะสีมันเป็นให้ดูดีกว่านะฮะแล้วก็ได้ไปเอาชิ้นงานมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกชิ้นนี้เลยเห็นไหมสีโคตรตัดกันอะตากล้องโอ้โอ้โอ้ โอ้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  โอ้เกิน สีโคตรตัดกันนี่นี่นี่ เห็นไหม โอ้อันนี้เป็นสีออกฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินฟ้าอันนี้ออก ม่วงๆนะฮะแต่สีฝั่งนี้ทำไม่ดีเห็นว่ามันจะแบบแตกๆหน่อยเดี๋ยวทำใหม่อืมเดี๋ยวถ้าสีเหลือค่อยทำนะแต่จะเอาชุดนี้ให้มันเหมือนกันก่อนนะทุกคนอืมนะฮะประมาณนี้สีที่เราไปซื้อมานะครับเป็นของนี่เลยซามูไรนะครับซามูไรทั้งสองกระป๋องนะถามว่าทำไมกระป๋องไม่เท่ากันเดี๋ยวเราจะบอกนะฮะตัวนี้เป็นสีนี่
Okay.
สีม่วงอมน้ำเงิน อ่าประมาณนี้มั่งสีม่วงอมน้ำเงินนะก็ถามช่างมาก็น่าจะพอๆกันแหละนะประมาณนี้นะเป็นม่วงอมน้ำเงินน้ำเงินนะกระป๋องละหนึ่งร้อยบาทนะถือว่าแพงไหมถูกไหมก็ไม่รู้นะเพราะว่าทั้งหมดแถวตะพงเนี่ยมีร้านเดียวนะฮะร้านเนี่ยขายซามูไรอ่าต่อไปนะฮะเป็นนี่ดู เออนะฮะไม่รู้ว่ากลับหัวหรือเปล่าเออนะก็ตัวนี้เป็น clear ประกายเออนะฮะประกายแบบไหนก็เป็นแบบตรง feel แบบแลกเกอร์นั่นแหละก็ clear ก็แลกเกอร์นั่นแหละแต่มันจะมีแบบเป็นเม็ดมุกอะวิบวับวิบวับเออนะวิบวับวิบวับเออนะเล่นอะไรวะกู นะเกินนะนั่นแหละเหมือนเป็นแบบสีแบบมีเม็ดมุกมุกหน่อยๆอะไรอย่างนี้นะฮะตัวนี้ได้มากระป๋องละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะฮะแต่จะมีของแพงกว่านี้ก็มีนะแต่โอ้ทำแค่นี้ราคากูคงสู้ไม่ไหวแพงเกินนะทุกคนนะก็จะมีแบบ ทู เค ก็มีแต่ ทู เค เขาบอกว่าใช้ได้ไม่ถึงเท่าไหร่แปดชั่วโมงมั้งน่าจะหมดสภาพนะก็คือแบบถ้าเราจะใช้ ทู เค เลยเราแบบทำแบบชุดสีชุดหนึ่งอะไรเงี้ยเออถึงจะคุ้มนะถ้ามาทำแค่ชิ้นเดียวไม่คุ้มนะทุกคนมันเปลืองนะเพราะว่ามันแบบมันจำกัดไงมันจำกัดว่าคุณต้องใช้แค่แปดชั่วโมงเท่านั้นอะไรอย่างนี้เดี๋ยวผมจะทำการถอดออกมาก่อนนะทุกคนถอดชิ้นนี้ออกมาก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันนะ
Two thousand years later.
โอเคครับเราก็กลับมาต่อกันนะทุกคนอืมเมื่อกี้ก็ทำการถอดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนโปรเมอร์โปรเมอร์ เออนะแต่กูปบไม่ได้ทุกคนถือกล้องอยู่เออนะก็ขั้นตอนต่อไปทุกคนก็จะทำการจริงๆตั้งใจว่าจะทำการขัดใหม่คืออุปกรณ์เราไม่ครบนะทุกคนทั้งเรื่องสีรองพื้นแล้วก็กระดาษทรายกระดาษทรายมีอยู่แต่มีเบอร์เดียวนะเบอร์หกร้อยนะไม่รู้ว่าจะขัดได้น่าจะขัดได้แหละแต่คือผมจะทำการลองก่อนไงทุกคนลองแบบว่าเออเราพ่นแบบนี้เลยนี่เห็นไหมเป็นสีอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมผมจะให้ดูนี่นี่ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม อ่านะฮะเป็นสีอย่างนี้นะครับก็ผมจะทำการพ่นก่อนนะทุกคนพ่นก่อนเหมือนกับพ่นถังน้ำมันในออฟอะนะเออนะพ่นแบบนั้นเลยนะคือรองพื้นสีเขียวลองแล้วก็พ่นสีเขียวเออนะแต่สีเขียวคนละเบอร์นะก็นี่แบบเป็นสีเบอร์ H อะไร H หกสิบมั้งนะก็เดี๋ยวจะพ่นเบอร์อะไรอะ เบอร์ไม่รู้จำไม่ได้เออนะพ่นของซามูไรเลยนะเออก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวจะลองดูกันนะแต่จะพ่นไม่เยอะนะถ้าแบบว่าเออมันเข้ามันสวยก็เดี๋ยวจัดเลยนะแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่เข้าเออก็ต้องทำการขัดใหม่แล้วก็รองพื้นใหม่นะประมาณนี้เดี๋ยวเราจะมาดูตอนที่ผมทำการพ่นเสร็จเลยดีกว่านะทุกคนนะโอเคปลาย โอเคครับนี่คือผลงานที่เราทำกันเออแล้วทุกคนออกไปประมาณนี้นะฮะมันจะออกแบบม่วงๆไปเลยนะอืมนะเหมือนแบบสี วาย สิบห้า อะไรงั้นของไพแลกอ่ะเออนะต้องลองเทียบดูนะทุกคนผมเอาไปเทียบก็ไม่ไม่ค่อยใกล้เท่าไหร่นะเดี๋ยวเดี๋ยวลองใส่ดูนะทุกคนเออถ้าใส่แล้วแบบว่าเออมันก็ใกล้เคียงนะก็ใส่นะแต่ คงจะไม่ทำอีกชุดหนึ่งเพราะว่าสีมันไม่ค่อยตรงกับรถนะอืมประมาณนี้มันจะออกม่วงๆไปเลยอะนะเดี๋ยวต้องลองเคลือบอีกทีนะทุกคนสีมันอาจจะแบบสวยขึ้นกว่าเดิมนะสีซามูไรนะผมแนะนำแบบมันจะมีแบบประกายแบบเป็นเกล็ดเกล็ดนะเป็นเหมือนกากเพชรอะเออนะมันทำให้แบบชิ้นงานเราดูแบบแวววาวขึ้นเออประมาณนี้เดี๋ยวรอมันแห้งนะทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการเคลือบแลกเกอร์นะฮะแต่เดี๋ยวจะให้ทุกคนมาดูตอนที่ผมทำเสร็จเลยดีกว่านะฮะว่าชิ้นงานมันจะเป็นยังไงนะครับอ่าโอเคฮะตอนนี้เราทำการทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนบอมเมอร์บอมเมอร์บอมเมอร์กูก็ปบไม่ได้อยู่ดีอะทุกคนเออถือกล้องอยู่นะฮะก็ อันนี้คืองานของเรานะทุกคนเห็นบ้านเห็นบ้านเออนะฮะจ้าไหมจ้าไหมนะฮะก็ทำเป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแต่สีมันจะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะก็เดี๋ยวต้องลองใส่ดูนะทุกคนว่ามันจะใกล้เคียงมากแค่ไหนนะฮะแต่ก็จะไม่ทำแล้วแหละเพราะว่าทำไปมันก็ไม่ตรงอยู่ดีอาจจะสวยแหละนะแต่ไม่รู้จะเป็นยังไงก็ต้องลองดูนะฮะเราทำการพ่นนะทุกคนพ่นโดยการใช้สีน้ำเงินอมม่วงพ่นเรียบร้อยแล้วก็อีกอย่างก็คือใช้แลกเกอร์เป็นเคลียร์ประกายมันจะมีแบบเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดอ่าประกายเพชรนั่นแหละนะฮะแบบวิบวับวิบวับเออนะฮะก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับการทำของเรานะฮะก็ต้องขออภัยในเรื่องที่ไม่ได้มาถ่ายแบบตอนพ่นให้ดูเพราะว่ากลัวมันเข้าเลนนะทุกคนนะเออนะว่าเลนตัวหนึ่งมันก็แพงเนาะเดี๋ยวผมจะทำการใส่ก่อนนะฮะ
A few moments later.
โอเคครับตอนนี้ผมทำการทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยทุกคนปรบมือปรบมือนะฮะอยากจะปรบมือนะทุกคนแต่มือถือกล้องอยู่ไม่ปรบไม่ได้เออนะฮะตอนนี้เราทำการทำเสร็จแล้วเนี่ย นะก็อยากให้ดูผลงานนะฮะที่เราทำกันนะฮะจากด้วยตาเปล่าของผมมองแล้วนะครับถามว่าเข้าไหมเข้านะฮะแต่สีจอกม่วงๆมันออกจืดๆหน่อยๆนะมันไม่ค่อยสดอ่ะเออนะมันไม่เหมือนสีรถแบบสีชุดสีอย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ยมันจะสดๆหน่อยนะฮะแต่ถ้าแบบว่าสีที่เห็นตอนเนี้ยมันในกล้องอาจจะสวยแหละแต่มาดูด้วยตาเปล่ามันจะออกจืดๆหน่อยๆอะไรประมาณนี้นะฮะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราจะมาให้ทุกคนได้ดูงานกันนะฮะมาดูกันเลย ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเป็นยังไงเออนะฮะประมาณนี้นะฮะสีจะออกออกม่วงๆถ้ามองในกล้องอาจจะเห็นแหละแล้วจะออกม่วงๆหน่อยแต่ถามว่าเข้ากันไหมก็โอเคนะฮะเข้ากันอยู่นะครับแต่สีจะออกจืดๆไปนิดนึงอ่ะอะไรประมาณนั้นนะฮะก็สวยนะสวยก็เป็นสีเทานะก็อยู่ที่คนชอบนะนะบางคนก็แบบเออพี่สีเทาสวยกว่าแต่อะไรเงี้ยแต่ผมคิดว่าผมชอบแบบนี้อย่างนี้มันสวยและดูดีกว่าเออมันเต็มกว่าอะไรประมาณนี้นะฮะงบประมาณของเราก็หมดประมาณสองร้อยกว่าบาทจริงๆหมดเยอะกว่านี้นะฮะซึ่งเราทำหลายรอบมากนะทุกคนสีตัวนี้ทำการขูดสีเก่าออกแล้วแล้วก็ทำการขัดใหม่ซึ่งงานเก่าไม่ได้ทำการขัดเออมันก็เลยแบบแตกไปทั่วเลยนะทุกคนเราขัดไม่ดีอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็แบบขัดไม่ดีอยู่ดีแหละเออนะฮะแต่ก็พยายามทำให้สุดฝีมือแล้วนะฮะช่างก็บอกว่าเออขัดใหม่นะอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยงานแบบขัดไม่เนียนอะไรเงี้ยก็แบบขี้เกียจอืมนะเดี๋ยวมีงานมีตังไปทำกับช่างดีกว่าเออทุกคนจะได้แบบเนียบๆเลยอะไรประมาณนี้อ่ะนะครับก็หมดกันแล้วนะฮะจบแล้วกับการที่เรามาทำชุดสีในวันนี้นะฮะก็ถามว่าสวยไหมสวยแหละก็เข้ากันนั่นแหละนะฮะแต่ดูใกล้ๆก็สวยแหละดูใกล้ๆมันจะแบบออกจืดๆไปนิดนึงนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะทุกคนหาสีที่มันใกล้เคียงกว่านี้มันไม่ได้แล้วทุกคนมันหายากมากสีแบบเนี้ยมันเป็นสีที่เราสั่งมาไงส่วนใหญ่จะใช้แบบคอมพิวเตอร์ในการผสมสีไงแต่อันนี้มันเราไปหาสเปรย์เงี้ยมันจะหาเบอร์ใกล้เคียงเอาแค่เบอร์ใกล้เคียงแหละนะมีคนนะมีหลายคนมีน้องๆแหละบอกว่าเออพี่ครับอยากให้ขับรถให้ดูหรือว่ามีรุ่นพี่รุ่นเพื่อนอะไรก็แล้วแต่นะก็แบบว่าอยากให้ขับรถให้ดูนะครับผมต้องบอกว่าตรงนี้เลยว่าผมไม่มีกล้องเออนะฮะไม่มีกล้องพวก
Okay. Okay.
GoPro อย่างเงี้ยจะไปถ่ายให้ดูนะครับจะให้ถือกล้องใหญ่ไปแบบหนักหัวหัวก้มอย่างเงี้ย <laughs> เกินนะทุกคนนะเออนะฮะนะให้ดูที่สีเดี๋ยวผมให้ดูอีกฝั่งหนึ่งดีกว่าลืมให้ดูอีกฝั่งหนึ่งเลยนะฮะโอ้ฝั่งนี้ย้อนแสงมากเลยทุกคน นะเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเออนะพยายามจะให้เห็นสีก็ออกจะใกล้เคียงกันอยู่นะแล้วก็พวกรอยแตกเงี้ยก็หายไปแล้วเห็นไหมไม่เห็นแล้วนะเห็นไหมชุดนี้ก็ไม่เห็นเหมือนกันมืดตึ๊บเลยกูเออนะเห็นไหมเออนะเนี่ยเนี่ยเห็นไหม อ่านะฮะก็หมดไปแล้วนะฮะรอยแตกก็ไม่มีแล้วเพราะว่าผมทำการขูดออกหมดเลยนะคุณขูดสีเก่าออกหมดแล้วก็ขัดใหม่ทำใหม่นะฮะฝั่งนี้เนียนสวยเงานะฮะแต่ฝั่งนู้นโคตรสะทุน <laughs> นะแบบจะออกแตกๆนิดนึงสีแบบออกแตกๆแล้วก็เริ่มแบบมันมันผมคือผมพ่นไม่ไม่เท่ากันด้วยแหละนะฮะแต่เดี๋ยวก็จะทำใหม่อยู่นะทุกคนอืมแบบทำยกเซตไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะประมาณนี้อ่านะทุกคนครับคลิปนี้ก็น่าจะหมดแล้วนะสำหรับการมาให้ดูวิธีการทำชุดสีของเรานะครับแต่อ่าประมาณนี้นะฮะก็ต้องขออภัยในเรื่องมุมมองอะไรประมาณเนี้ยนะพอดีว่าน้องไม่อยู่นะครับถือคนเดียวเออนะปวดมือชิบหายเลยเนี่ยเออนะก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับให้ Film TP Racing ด้วยทุกคน อี พี หน้าจะเป็นอะไรก็ต้องรอติดตามกันนะฮะ อี พี นี้ก็ขอลาคุณผู้ชมเพียงเท่านี้ครับโอเคบาย